สวัสดีครับ ก็อยู่กับคลิปสุดท้ายของเรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นCarPlay Touch นะครับของบริษัทพี่เป้แอร์เลสนะครับ ตัวนี้ คืออะไรก็คือเจ้ากล่องที่ทำให้ Apple CarPlay ของรถเราเนี่ยสามารถดูYouTube ดูทีวีออนไลน์นะครับ ดู Netflix ได้นะครับ โดยที่เราอ่ะไม่ต้อง ไปทำอะไรกับหน้าจอเลยอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูว่าทำไมนะครับ เดี๋ยวพี่มานะทุกคนเปิดไฟข้างบนให้ผมหน่อย ตัวนี้มันก็จะเห็นลางๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมเปิดแฟลชก็ได้ นี่ เห็นไหมฮะ เราเสียบแค่ USB ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้พี่เขาชาร์จโทรศัพท์เฉยๆนะ ไม่ได้มีอะไรนะครับ ตัวนี้ พอเสียบสายตัวนี้เสร็จเนี่ย มันก็จะไปแทนตัว Apple CarPlay ของเรานะครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาลอง test กันว่ามันเล่นอะไรได้บ้าง นี่ YouTube นะครับ อันนี้ basic เลย ผมว่านี้จะช่วย ช่วยได้อยู่พี่
อืมจะไม่ได้แสงสะท้อนหรือเปล่า
มันจะแบบสะท้อนนิดนึง เพราะว่ามันเป็นพื้นขาวด้วยแหละ ของพี่เป็นพรีเมียมด้วย เดี๋ยว เราคลิปอะไรก็ได้
อืม
เนี่ยเปิดนะครับ เปิดเสียง แต่พี่มานะลองเข้าเกียร์ถอยครับ เข้าเกียร์ถอย เล่นได้ปกตินะครับ ก็กลับมาเล่นต่อ นะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ เดี๋ยวผม search ให้ดู Mazda CX-8 นี่เห็นไหม เป๊ะเลย ขึ้นมาเลย นะครับ อยากสั่งงานด้วยเสียงได้หมดเลยนะครับ บางคนไปติดเจ้าตัวกล่องอาสุกะมานะครับ หมดไปหลายหมื่น ทีวีก็ขับดูข้ามจังหวัดไม่ได้ เข้าตึกก็ดูไม่ได้ ภาพก็ไม่ค่อยชัด พอมาเจอ solution ตัวนี้ก็เรียกว่าตอบโจทย์มากเลยนะครับ นี่นะฮะ เราอยากดูช่องอะไรก็เลือกไป คลิปมันจะถ่ายยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมืด นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือช่องวัน อยากจะเปลี่ยนช่องก็แค่กด back นะครับ กดอีกทีหนึ่ง ก็เลือกช่องไป 357 มีหมด นะครับ ฟรีทีวีอ่ะ เรียกว่าครบ อยากดูช่องอะไรเราก็เลือก แอปนี้ฟรีนะครับ ภาพนี่ชัดมาก เนี่ยให้ดูว่าชัดขนาดไหนผมซูมให้ดูเลย HD จริง
อืม
ชัดไหมพี่
ชัดมากครับ
ต้องมาดูเอง
ชัดจริงชัดจริง
ชัดจริง นะฮะ แผนที่ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าแค่ว่าตัวนี้แผนที่มันอาจจะช้ากว่าตัวมือถือคือช้าในที่นี้ไม่ใช่ว่านำทางช้านะครับ หมายถึงว่า มัน เขาเรียกอะไรอะ โหลดตัว Database นะครับ Database XML เนี่ยมันจะโหลดช้าเพราะว่ามือถือเนี่ยมันสตาร์ทอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่สตาร์ทตลอดเวลามัน standby อยู่ตลอดเวลาแต่กล่องเนี่ยมันต้องรอสตาร์ทขึ้นมาก่อนแล้วก็มันถึงจะไฟเข้าแล้วก็มาบูตตัวกล่องขึ้นมานะครับมันก็เลยต้องมาโหลดตัวนี้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็พิมพ์ได้นะครับมีคีย์บอร์ดทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ เราจะสั่งงานด้วยเสียงก็ได้ นำทางไปเมกะบางนา
อืมตรงเป๊ะเลย
เนี่ย แต่ว่ากดเสร็จต้องรอนิดนึงคนกดเสร็จแล้วพูดเลยมันก็เลยไม่ตรง แล้วเราใส่คำสั่งไปด้วยว่านำทางไปเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เลยเริ่มเลยไหมอะไรเงี้ยมันก็เริ่มให้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้
เนี่ยง่ายๆนะครับ
เมกาบางนาอาจปิดภายใน1 ชั่วโมงหลังคุณไปถึง
ประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เพจ Cable Solution by A ครับผม